ตอนสมัยเด็กๆที่ผมอยู่บ้านนอกเนี่ยผมเคยเห็นคนเหมาบ่อปลาทั้งบ่อเพื่อนำไปประกอบอาหารบ้างนำไปค้าขายบ้างผมก็เลยคิดตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนครับถ้าเราโตขึ้นมาแล้วเราเหมาบ่อปลาทั้งบ่อเพื่อช่วยน้องปลาทุกชีวิตในคลิปวิดีโอนี้ผมก็เลยจะเหมาสระหนึ่งสระเพื่อจะดูดน้ำออกและช่วยปลาทุกตัวที่อยู่ในสระกลับสู่ธรรมชาติจะเป็นยังไงไปลุยกันเลย Let's do it
เต็มเลย
ตอนแรกเนี่ยน้ำเขาน่าจะประมาณนี้แต่เขาปล่อยน้ำไปแต่ว่าปลาทุกตัวเนี่ยยังอยู่ในสระอยู่นะเพราะคุณแม่เขาบอกนะเป็นดวงพุบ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 เลยนะครับ
รอก่อนนะเดี๋ยวพี่เมย์ไปช่วยน้องขึ้นมาเอง
ช่วยไปไหน
ช่วยไปกินช่วยไปกิน
บรรยากาศสระที่เรามาเหมานะครับมันก็จะเป็นบ่อที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะเป็นแบบว่าวงอย่างเงี้ยซึ่ง
รอบๆเป็นทุ่งนา
ใช่ด้านรอบก็เป็นทุ่งนาหมดเลยบรรยากาศดีมากนะด้านหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นว่ามันรกๆอยู่ก็คือกอไผ่นะครับก็อาจจะมีอะไรที่มันอันตรายเราก็จะไม่ไปยุ่งตรงนั้นกิ่งไม้เยอะมาก
เราเอาผักบุ้งมากินได้ไหม
ไม่ใช่ยาย
เอาไม่ได้เหรอ
เรามาเอาแต่ปลานะ
อะไรกิน
อะไรวะ
ตามธรรมชาติก็จะมีปูนะครับอุ้ยหนีบว้ายเจ็บอยู่เจ็บอยู่ลูกไปไปไปลูกไป
บ๊ายบาย
ผมเคยเห็นเขาเหมาสายอย่างเงี้ยแหละมันมีงูเว้ย
เออใช่ใช่ใช่
เราจะเจอไหมอ่ะ
คือเราไม่รู้ว่าในบ่อนี้มันมีอะไรบ้างมันอาจจะมีสัตว์มีพิษบ้างหรือไม่มีพิษบ้างหรือเราจะได้ปลาอะไรบ้างเราไม่รู้ฮะ
หรือว่ามันมีจระเข้ซ่อนอยู่หรือว่ามันมีจระเข้ซ่อนอยู่
โอ้ โอ้
ลองสังเกตที่บรรยากาศในบ่อที่เรามาเหมา มันจะมีกิ่งไม้ตกลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือรกมากพอสมควรเลย มันอาจจะถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มาเหมาเนี่ย น้องปลาที่มันอยู่ในสระนี้เนี่ย น้ำอาจจะแห้งแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยน้องปลากันนะครับเพื่อนๆครับ
เพราะเราคือกระบวนการ
เขาโอ้ยเลย ในโลกนี้ต้องการเรียกหาความช่วยเหลือปลาปลากระเป๋าปลาจิ้งจกปลาตุ๊กแกอะไรทั้งสิ้นอูจุนและ
บอดกิลเลอร์ เอาละทุกคนเราต้องพักเติมพลังกันก่อน
นี่เลยครับทุกคนห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่รสชาติเนี่ยหอมหอยเชลล์ภูเขาไฟเลยอร่อยเด็ดเผ็ดมันด้วยนะครับรสชาตินี้ และห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือรสชาตินี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับที่เขาผสมผสานความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มที่เข้ากันอย่างลงตัวพอดีนะครับรสชาตินี้เนี่ยกลมกล่อมมากๆจับสุดๆเลย
เห็นไหมเสียงเคี้ยวอ่ะกรอบถึงข้างบนเลย
ใครที่ไม่เคยลองนะครับขอท้าให้ไปลองสแน็คแจ็คเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับประกันความอร่อยเลยนะหาซื้อได้ที่ราคาชั้นนำทั่วประเทศเลยของสแน็คแจ็คขนมดีของคน โอ้ยฝนตกไป ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปกินสแน็คแจ็คกันในกระท่อมดีกว่าอร่อยอบ
ไปด้วย
ฝนตก เดี๋ยวเราจะทดสอบความลึกกันนะครับทุกคนโดยส่งคนที่ว่ายน้ำแข็งที่สุดไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะ
ไม่ได้
โอเคไม่ได้ พี่เฟิร์นยังไม่อะไรขึ้นไปก่อน
เดี๋ยว
รองเท้าหายแล้วอ่ะ
ต้องขึ้นก่อนเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนรองเท้า
หารองเท้าไม่เจอ
จริงใหญ่อยู่หอยเต็มเลย
ลงไปได้อยู่เนี่ยเดินไปลงไปก่อน ไปก่อน โอ้ทุกคนดูสังเกตดูดิตรงกิ่งไม้อะมีหอยอะมาเกาะเป็นที่อยู่อาศัยของหอยเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวพี่ผมขยับไม่ได้เหมือนผมจะเหยียบโดนหนามที่แม่เขาเอามาวางอ่ะ
คือหนามแบบนี้มันอยู่ที่ขาเราแล้วมันทิ่มเราอะตอนนี้คือมันแหลมมากอะ และนี่คือคุณแม่ที่ผมมาเหมาบ่อนะครับทุกคนครับผมอยากจะถามคุณแม่ว่าทำไมในรูปกับของจริงมันต่างกันจังคุณแม่
ถึงน้ำมันน้อยแต่ปลามันเยอะนะ ไม่ได้โกหกสูบน้ำไม่รอแล้วกลัวใช้เวลานาน
อ๋อคุณแม่มาสูบน้ำไปแล้วเหรอ่
ใช ส่วนหนึ่งก็เอาทำนา อีกส่วนหนึ่งแม่ก็ขโมยเอาปลาไปขายแล้ว
เอาไม่ใช่จริงไหมเนี่ยปลาซิวเยอะมากเลยครับมุมนี้เห็นป่ะมันไว้ปึ๊ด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 กันเลยอ่ะอู้เป็นอาหารปลาใหญ่ได้อย่างดีเลยนะครับอุดมสมบูรณ์มากตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการสูบน้ำกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับเติมน้ำมัน
ไปใส่พลังมันลงไป
โอ้ยโอ้ยหก ตัวเครื่องเนี่ยจะดูดน้ำปุ๊บแล้วมันจะออกมาตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วมันก็จะเข้ารูนี้ไปโผล่ทุ่งนานะครับทุกคนนะเตรียมพร้อม
บาวิกออน
ระบบเตรียมไฮดรอลิก พังแล้วครับกลับบ้าน
ไปถืออาวุธคนละอันเอาไปวิ่งน้ำอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้น้ำนะครับผมหมดสระก่อนนะครับเพื่อนๆนะปั๊มไป ว้าวคนแจ๋ง เย้โคตรดีอ่ะ ในระหว่างที่เรารอนะครับเราก็มีเมนูเด็ดนะครับก็คือแกงฟักทองนะครับ
อร่อยมาก
ใช่แล้วก็มีไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับแล้วก็ตำบักฮวงข้าวเหนียวนะครับ จอน ส้มตำ กินอาหารอีสานอยู่ท้องทุ่งอีสานครับเพื่อนๆครับพี่เมย์กินตีนนะ
ใช่ตีน
อเมได้กบ อเมระวังกบ น้องมาทำอะไร
มันต้องเป็นเจ้าชายแน่ๆเลย
อาเม
พี่เมย์จุมพิษเลย
จูบเลยจูบเลยจูบเลย อุ้ยน้อง น่ารักจังเลยโอ้ตัวใหญ่โอ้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 อุ้ยสีขาวเลยสีเหลืองๆนะฮะ
มันอยู่ในนี้
มันอยู่ในคอเหรอ
จับนี้เลย
โอ้เก่งจังเลย น่ารักที่สุดเลยน่ารักเลย
何？お前はもう死んでいる。
โอ้จะน่ารักใช่ไหมครับลูกโอ้ยทำไมเชื่องจังเลยล่ะ มาแล้ว ค่อยๆเดินนะระวังเหยียบน้องด้วยอุ้ยเต็มเลยอ่ะพี่เมย์
ใช่
เห็นไหม
ว้าว นี่อยู่ในนี้
อุ้ยปลาดุกมันเป็นเงี้ยงนะอย่าไปจับนะเพราะทุกคนเราจับกันไม่เซียนนะครับทุกคนอุ้ยปลาซิวเต็มเลย
ได้แล้ว
ได้เลยอาแมวไว้ตรงนี้ หนึ่งตัวอุ้ยปลาดุก
ปลาดุก
ตัวใหญ่มากอุ้ยปลาซิวเต็มเลยอ่ะจะช่วยปลาซิวยังไงดีอ่ะบอสอุ้ยตรงขาพี่ อุ้ยขอที่จับหน่อยได้ไหม ไอ้บอสมีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียวมีอันเดียว
ไอ้ตัวนี้ตัวอะไร
ได้อีกแล้ว
เอาลงเลยพี่เมย์สวยหนึ่งตัว ย้ายบ้านกันนะลูกเนาะเอาเลย3 ตัว ไป
เจอน้องปูเป็นซากไปแล้ว
โอ้
น้องเหลือกระดองหายไปแล้วข้างบน
น่าจะโดนปลากินนะครับทุกคน
โอ้ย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 
ปลาช่อนเล็กเต็มเลยอ่ะเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยมานี่มานี่ลูก เดี๋ยวผมจะใช้ที่จับนะครับทุกคนนะจับทีเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าไม่ใช่ตัวอะไรบอสตามเข้ามา
ช้อนมาเลยช้อนมาเลยทีเดียวอ่ะมึงนะทางเข้าก็เสียลำบาก
อ๋อพี่โดนแทง
น้ำแทงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่บอสระวังเดี๋ยวเรามีปลานะครับตรงนี้
ว้าว
ว่าอะไรบ้าง
เฮ้ย ปลาช่อนเหรอ
ตัวนี้ตัวเย่ว่ะแต่ไม่ไอ้
โอ้ยเดี๋ยวไม่ไอ้โกโอ้ยเดี๋ยวไม่ไอ้โก
ไม่ได้ตีครับ ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยปลาอะไรปลาตัวใหญ่มากโว้ย
ปลานิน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 เดี๋ยวปลานินไปเก็บก่อนผมปวดขามากเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะพี่โดนอะไรอีกอ่ะ
ไอ้หนามมันทิ่มขา
ต้องออก
มันหนามมันแทงไปที่ขาพี่ตอนเนี้ย
เวละ
ทำไงดีวะแต่ปวดมาก
น้ำติดไปในเนื้อแล้ว
พี่เมย์เอามาหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม้ถูกมาก
ไม่ใช่พี่เมย์เอาที่ใส่เขียวๆมา
ไม่เต็มเลยทุกคน
อันนี้เลยอีกหนึ่งชีวิตในน้องปานินจ้วงเลย
พี่หู
อะไร
มานี่
ตัวอะไร
โอ้ยปลายักษ์ปลายักษ์โอ้ย
จับใส่เสื้อ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวโคตรใหญ่ปลาช่อนโอ้ย
จะมาลื่นมากใส่เข้ามาได้ไหม
โอ้ย
ได้ไหมได้ไหมพี่เอง
โอ้ย
กูจะไปลูกไปกลับมาดีๆไปไหนหนูจะไปไหนนี่หน้าหนูอยู่ไหนนะ
พี่หูปลาหมอมันซอกอยู่ตรงนี้4 ตัว
นี่นะพี่เดินเข้าไปก่อนโอ้โหพี่โคน
เอาแล้วรองเท้าพี่หายไป
โอ้โหรองเท้าพี่หายแล้วบอส
รองเท้าหายไปแล้ว
หลุดตูดด้วยนะเมียไหนเดี๋ยวกูโชว์กางเกงในแป๊บคนมันก็ดึงเหลือเกิน วันนี้เราเจอปลาดุกอีกแล้วนะครับทุกคนปลาดุกเยอะมากไปลูกไปมีทั้งตัวลูกตัวแม่ตัวใหญ่นะครับเต็มไปหมดเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย
รองเท้าพิเศษ
สวัสดีครับลูก
มีลูกปลาช่อนด้วย
สวัสดีครับบอสเอามาเลยลูกปลาช่อนอ่ะใส่ลูกมาอันนี้พี่เจอพ่อมันสวัสดีครับใช่ตัวใหญ่มากอันนี้แม่เหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้ปลาดุกกันดิพี่
ไม่เป็นไรข้ามสายพันธุ์ไม่เป็นไรข้ามสายพันธุ์
ขอที่จับหน่อยโยนมา สวย
ไม่เป็นไรลูกมาแล้วจ้า
โอ้ปลาดุกเข้ามาเองด้วย
มาแล้วมาหาพ่อแล้วค่ะ
อะไรลูกจ๋าเหรอ นี่มีปลาช่อนลูกจ๋าด้วยนะ
อร่อยเลยตัวนั้นน่ะ
พี่มีช่วยพี่เมย์ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด ลงไปลงไป ตัวใหญ่มาก ลงไปยังไม่ตายนะเพื่อนๆครับแต่ว่าเขานิ่งมากเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆครับตรงกลางๆเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เมย์กับพี่บิ๊กเป็นคนจัดการแต่ว่าข้างในเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะประเด็นคือผมจะลุกยังไงวะ
เนี่ยลุกไม่ได้ยัย
โอเค
รองเท้าเป็นรูด้วยนะสวัสดีค่ะ
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์อูฝากตัวนี้หน่อยดิ
พี่ดูจะเคลียร์ขาตัวเองแต่ในเนี้ยปลาหมอแน่เลย
ประมาณนี้พี่
หนึ่งตัวสองตัว
อ่ะพี่เมย์ที่ใส่มันหน่อยโอ๊ยโอเคเนี่ยแทงมือ
อุ้ยไอ้ดึงแล้วต้องดึงโอ๊ยดิ้นโดนไปแล้วมันเข้าไปที่เดิม
เฮ้ยออกแล้วบอสออกแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโดนโดนช่วยบอสหน่อยดิ
บอสไปไหนล่ะ
กระป๋องบ้านกันกระป๋องไปอยู่นี่เอ้าผิดตัวไอ้บอสเจอแล้วไหนนี่นะบอส โอ้โห ปลาตัวใหญ่มาก
ปลามาหาเต็มเลย
จับสิ
เดี๋ยวค่อยทำขอเล่นแป๊บนึงได้ไหม
เธอเราจับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยจริงๆแล้วเราควรจะมีถุงมือผมเพิ่งรู้ไม่เราไม่มีประสบการณ์อ่ะเพื่อนๆครับไปลูกปลาย้ายบ้านกันดีกว่า
โอ้
โหเพียบเลย
เป็นฝูงเลย
ไปลูกย้ายบ้านกันลูกไปไปลงไป ทุกคนงูดูดูงู
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
อู้ปลาไหล
เฮ้ย
ปลาไหลปลาไหลดูดิ มีอีกอ่ะตะกี้
เมื่อกี้มันเห็นตรงเนี้ยตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่ด้วยตักเลยตักเลย
ไหน ทุกคนตอนนี้ผมเห็นปลาไหลอีกนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันหายไปตรงไหนแล้ว
ไม่ใช่มันดำดินไปแล้วเหรอ
อะไร
ไหน
นี่ปลา
อะไร
อ่ะปลาไหล
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ข้างบนอยู่เลยเจอเอาเลยเอาเลยหยิบเลย
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดมันลงน้ำไปมันจะจับยากมาก มาลูกมา
เสียดาย
แล้วเราขยับเร็วไม่ได้อ่ะหนามมันเยอะอ่ะ
มันเข้าตัวมันเข้าไปแล้ว
ไอ้เข้าตัวไปแล้วมันจะเอกลักษณ์ให้ปลาไม่ได้
เดี๋ยว มันใหญ่จัง
อย่าให้ใครแทงตูดบอสได้นะบอสต้องเก็บสิ่งไว้ให้พี่
กูเสียสิ่งให้ปลาเนี่ยมา
ลำบากมากเลย
ได้พวกเราดิ
น้องสงสัยน้องต้องเดินออกไปเองแล้วแหละพี่ไม่ว่างช่วยแล้วอ่ะ ชีวิตไม่ดีเลยฮะ โอ๊ย ออกกำลังกาย ดินมันแบบดูดแบบไม่รู้จะดูดยังไงแล้วอะได้ป่ะบอสเอามือมา
อ่ะเดี๋ยว
เอา3 2 1ไป ตอนนี้เราก็จะต้องทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่เลยโอ้โห
ใช่
เดี๋ยว เอา คืน
นางเงือก ไปนางเงือกมันติดคนมาได้ไงวะ สะอาดยัง
สะอาดแล้ว เดี๋ยวอู
ฮะ
ตอนอูมาอูใส่เสื้อสีอะไร
เอามาใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วตอนนี้มันเป็นสีนี้อ่ะ
มันย้อมอยู่ไง พระเอกเกาหลีพี่ก็ขอเพลงพระเอกเกาหลีเพลงหนึ่ง
사랑해 그요 흐야가가데 시작해 가요
อันนี้ย้อมผมสีเทามาเลยเหรอครับเนี่ย
แน่นอนครับผมเขาเรียกว่าสไตลิสต์จัดมาให้ผมดี
ว้าว
ซาลาเงกะโย ดีเดโกลากาจาจิงจาดิจาจิโจ
ไป โอ้ย
ว้าว
หลายชีวิตมากนะครับทุกคนปลานิลปลาช่อนปลาหมอปลาอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดปลาไหล
ตัวอ้วนหมดทุกตัวเลย
ใช่ไม้หมดโอ้ยจะปีนกลับขึ้นไปทำไมเนาะโอ้ สะอาดหมดแล้วปลาตก
ตอนนี้โอ้
น้องปลานิล
ต้องรีบเอาน้องไปใส่น้ำแล้วก็น้ำสะอาดนะครับเดี๋ยวรีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยน้องกัน ใจเย็นๆนะน้องจะตายแล้ว น้องจะตุยแล้วพี่เมย์น้องจะตุยแล้ว โอ้ยโคตรเยอะเลย เอาไปเปลี่ยนน้ำสะอาดก่อนไปเร็วๆพี่เมย์ ทางไหนทางนู้น อุ้ยน่ารักจังเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งเล่น
หยุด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 แหกไปแล้วเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ้าวถ่ายด้วยเหรอพี่ไม่รู้อ่ะพี่ก็ปล่อยไปแล้วอ่ะ
ถ่ายดิโอ้โห
ผมก็คิดว่ามาถึงแล้วปล่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่คือเราไปล้างปลาจากโคลนแล้วเราก็จะมาปล่อยที่ที่ปลอดภัยเราก็ต้องบอกเขาสิว่าเรามาปล่อยที่ไหนไม่ใช่มาถึงปุ๊บปล่อยเลย
คนนี้เขาบอกให้ผมปล่อยครับพี่ คนนี้ครับ
นึกว่าจบที่นู่นแล้วโอ้ยอเมเอ้ยตอนนี้เรามาอยู่ข้างๆบ้านนะครับเป็นบ่อน้ำส่วนตัวที่เราแบบเวลาเราจะไปผจญภัยทางเรือเราจะมาทดสอบเครื่องกันบริเวณนี้นะทุกคนอย่าเพิ่งปล่อยนะเอาขึ้นมาก่อนได้ไหม
เหลือแค่นี้แหละ
ปล่อยไปเยอะยัง
เยอะครึ่งนึงอ่ะก็เลยครึ่งไปแล้วเนี่ย
ว่าตรงนี้เนี่ยจะปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับใครมาหาปลาไม่ได้น้องก็อยู่ตรงนี้แล้วที่สำคัญคือเห็นไหมสังเกตป่ะพอสน้ำมันขึ้นสูงอะ
สูงแล้วก็ดูดิดูลึกแล้วก็กว้างสบายสำหรับน้องพื้นที่พอเหมาะครับผม
มีลูกปลาดุกนะฮะปลาหมอนะเห็นไหมปลาซิวอะไรอย่างงี้นะอาจจะโดนบางส่วนโดนกินไปแล้วป่ะวะ
ปลาไหลมีตัวหนึ่งที่เราจับมา
ปลาไหลนะครับทุกคนเอาปลานิลไปก่อนตัวแรกเลย
ไปเลย
เพราะว่าปลานิลน่าจะเสียชีวิตเร็วสุด
ปลานิลตายง่าย
ใช่
bye bye
ครับลูกไป bye bye ครับไปไปให้น้องว่ายไป
3 2 1เลย ทำบุญอีกแล้ว ไปปล่อยแล้วนะ อันนี้ปล่อยได้แล้วใช่ไหม
ไปเลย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 
โอเค ว้า ว้า
สุดยอดเลยว่ะแรงดีอยู่เอามองไม่เห็นเลยอุ้ยปลาไหลไปแล้ว
ไปเลย ไปแล้ว โอ้
มีลูกเยอะๆนะในบ่อเนี้ย
นี่ เขาว่ายกลับโพรง แบบว่าหาที่ซ่อน
ตัวใหญ่มาก
ที่อยู่ในน้ำแล้วมันดูตัวใหญ่เนาะ
ใช่
เฮ้ยว่ายเข้าโพรงหาที่ซ่อนแล้ว
อย่าให้ใครจับได้นะครับผมโอเคครับเราก็ไปช่วยน้องมาสำเร็จแล้ว จริงๆแล้วพี่เมย์ก็จะไม่มาเพราะว่าพี่เมย์โดนหนามนะครับที่มันอยู่ในโคลนแทงขาเจ็บมาก
เต็มไม้เต็มมือไปหมดทุกคนดู
แต่ก็ลุยเต็มที่
อาจจะมองไม่เห็น เต็มที่เลยสู้ชีวิต
โอเคครับสูตรสลาย bye bye ฝากสเน็คแจ็คส่งรสเด็ดด้วยครับห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็ห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยเพราะสเน็คแจ็คขนมดีของคน เฮ้ยเจอกันสุดท้าย bye bye จ้า
ก็สำหรับใครที่ดูช่อง hiend ทางมือถือนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ให้ผมด้วย ขอบคุณจากใจเลยนะครับ <laughs>